วันที่15มกรากมวันหยุดเสริทิ่ถิมัติเตโชชยสิทธิมิมหิสติมหาคุณาปริมิตาบุญยะทิการัศสะสัมพันตลายะนิวารณสุสมัตทัสสะพระขวันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธสัจธะรมติงสมาปุริสสะขักนนานุภาเวนะอสีแตยะ นุพยัญชนะนุพานะอตุตะระสัตตมะมังคารานุพาเวนะสะมันนะหลังศียานุพาเวนะแกตุมลานุพาเวนะทัสปรมิตานุภาเวนะทัสอุปา ปารมิตานุภาพเวนะทศปารามัตตาปาระมิตานุภาเวนะสี meals, was, Uber jas, иваем, Madonna, รัสมาธิปัญญานุภาพเวนะพุทธานุภาเวนะธ้ามานุภาพเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาพเวนะอินทานุภาพเวนะพระานุภาพเวนะเสยยะธ้ามานุภาเวนะจะตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนับว่าโลกุตตะธรรมะ นุภาเวนะอัถังขีกับมังขานุภาเวนะอัฏฐสัมาปฏิญาณุภาเวนะสารพิญญาณุภาเวนะตตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะปารายานานุภาเวนะสัพพยุตยานานุภาเวนะเมตากัลุณิกามุทิตาอุเกานุภาเวนะสัพพปริมิตานุภาเวนะรัตนัตตียสารานานุภาเวนะตุนหังสัพพาโลคะโสขุปะเทวะทุกขะ โทมานัสุปยาสาวินัสตุสัพพะอันตรายาปิวินัสตุสัพพะสังกัปปาตุนหังสมิชตุทีขายยตาตุนหังโหตุสตาวสัสสชีเวนะสบังคีโกโหตุสัพพทาอากาสพะพะตะวนานะปุมิขังคามหะมุตตาอรคากาเทวตาสัทธาตุมเหนอนุรักขันตุ พระวัตรถู <S 2> <S 2> สัพพมังคะรังละการตุสัพพะเทวตาสัพพะพุตานุภาเวนะสัทธานุสติพระวันตุเตนพระวัตรถูสัพพะมังคะระังละการตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธานุสติพระวันตุเตนพระวัตรถูสัพพมังคะังละการตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะ ทางสถิติพ่อวันตุเตนะขันตายะขับพุตานังปปปคหานิวรณนาปริตตสานุภาเวนหันตราเตสังุปุตเวนะขันตายะขับพุตานังปปปคหานิวรันนาปริตตสานุภาเวนหันตราเตสังุปุตเวนะขันตายะขับพุตานังปปปคหานิวรณนาปริตตสานุภาเวนหันตราเตสังุปุตเวบทที่6นักเตะกรัตขะตะอตีตังนานวาคะเมยยะนับปฏิกังเขานักต่างบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยทาตีตามประนันตังอันนันจจะอนาตังสิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งไหนก็เป็นอนลับไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอย่างไม่ถึงปัจจุปนัญจโยธรรมังตถาตัตถวิปัสสติอหังอิรังอสังขุปปังตังวิทาณะนุพัลูอเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมในปัจจุบันไม่งอนแงันไม่ค่อนแค่ไในธรรมนั้นบุคคลนั้นจึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเหนือให้ปกคผเธอ อาเชวะกินจามาตะปังโกชัญญามาระนางสุเวเพิ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหลใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮิโนโสังฆรันเตนะมหาไสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสน่าใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตะปิงอโหรัต,ตมะตันติตังตังเวปันเทกับรัตโตติสันโตอจิสเ,เตมุนีติภพุู พระผู้นี้ผู้สงบย่อมเรียบกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีรตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีนแหนวที่สิบเจ็ดอภินหารปัจเวคณะปะทะชะลาธรรมโหมหิธรรมธรรมันมหิฉลังนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะโลุงคความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงานาติโตเรามีความเจ็บ ไข่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะตัมโมมะหิมรณะนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สมเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาพะวูมินาพะวูเราจะละเว้นไปต่างๆคือจะต้องได้พัดพลางจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสะมักโโมมะหิกรรมะทายาโตกรรมะโ,มโยนิกรรมะปันทุกรรมะประสิ ปฏิสสรโนเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแรเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกาลิสามิการละยานังวาปะปะังวาตัตสาทายโทรพระวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหงังปัญจะเวคิดตับพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุทกวันเถินบทที่สิบแปดวิหารภาวนาม่ตรายเอวเมสุใจกาสวัฏยาพระเขาวาสวัฏเทียงวิหารติ แต่นวเนอนาณปินทิกัสสะอารเมตตาตะลโผเข้าเข้าวิขุมันเตสีภิขโวติภักทันเตติเตภิกขุภเข้าโตปัญจโสสูงภข้วาเอตทัโวจะเมตยะพิขเวเจตมุติยาอาศัวิตายะภาวิตายะภาอุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสามารธายะเอกาทัสศนิสังสารปติกังขะกตเมเอกทัสศน สุขังสุปฏิสุขังปะตินุปัตินาปปะกังสุปิดังปัสสติมนุสานางปิโยโหติอมนุสานางปิโยโหติเทวตาละขันตินาสอากิีวาวิหังวาตัดสันังวากรมติตุวะตังจิตตังสมาธิญาติมุขวันโนวุมิปัสสีทัติอาสามุขของกาลังกาโรติอุตตลิงอปะ ติวิชันโตพรมาโลภุปโขโคติเมตยาพิฆเเวเจโตมิติยาอาศัยวิตยาภาวิตยาหาอริกตาญาณิกตายาวัตุปตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารตายาอิเมเอกานิขังษาปฏิการขาอนุทิโสพรลนาเมตาเจโตมิมิวติ อ,ธ,อธิโ então, อทิโสพระนณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิท่สาพระณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหังกะลลหิอนุทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหังกะลลหิอทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหังกะลลหิอนุทิสาพระณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหังกะลลหิอนุทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติสตาหังกะลลหิอทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหังกะลลหิทิสาพระณาเมตตาเจโตวิมุตติ จะตั่เมหิปัญจหากเราหิอนุสโสรนาเมตาเจโตมุติสัพเพสัตาเวลายาปัญญานิขาสุขีตะนำไปหาลันตุสัพเพปนาเวลายาปัญญานิขาสุขีตะนำไปหาลันตุสัเพปุลาเวลายาปัญญานิขาสุขีตะนำไปหาลันตุสัพเพอาตะบอกวันนี้ยาปันาเวลายาปัญญานิขาสุขีตะนำไปหาลันตุอิเมหิปัญจหากเราหิอนุสโสรนาเมตาเจโตเมติ กตตาเมหิสตะหากาลิกอมิโสพลนาเมตาเจโตวิสัพพาอิทิโยอเวรามยาปจาอนิคาสุขีตั้งไปหาลันตุสเปปุริสาเวรามยาปจานิคาสุขีตาั้งไปหาลันตุสเปอนาลิยาเวรามยาปจานิคาสุขีตั้งไปหาลันตุสเปเทวาเวรามยาปจานิคาสุขีตั้งไปหาลันตุสเปมนุษสาเวรามยาปจานิคาสุขีตั้งไปหาลันตุสเปวินิปปติกาเวรามยาปจานิคาสุขีตั้งไปหาลันตุเมหิสตะห สัตหานิสิทธิ์ที่โสภาละนาเมตตาเจโตมิลติจะต่ไม่หิจัสสหากลิหิติสาพาละนาเมตตาเจโตมิลติสัพเพปุริสทิมายะทิสายะสัตตาเวลามยาปชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพไปทิมายะทิสายะทิสายะสัตตาเวลามยาปชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพตุนายะทิสายะสัตตาเวลามยาปชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพทกินายะอนุ ทิศายัสัตตาเวลายาปชานิฆาสุขีตนังไปหาลันตูสเปพระิมายะทิสายัสัตตาเวลายาปชานิฆาสุขีตนังไปหาลันตูสเปอุตตรายะทิสอนุทิสายัสัตตาเวลายาปชานิฆาสุขีตะนังไปหาลันตูสเปเหติมายะทิสายักสัตตาเวลายาปชานิฆาสุขีตนังไปหาลันตูสเปอุบริมายะทิสายัสัตตาเวลายาปชานิฆาสุขีตนังไปหาลันตูสเปพระิมายะทิศายะเวลายาปชานิฆาสุขีตนังไปหาลันตูสเปิิมาายยะทส ปานาเวลายาปัชานิคาสุขีตนนำไปหารันตุสเปตตนายะที่สายะป้านาเวลายาปัชานิคาสุขีนำไปหารันตุสเปตขินายะที่สายะป้านาเวลามยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสเปตพระจิมายะที่สายะป้านาเวลามยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสเปต ปชิมายะอนุทิสายะป้านาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตัณิหารันตุสเปตุระยะทิสายะป้านาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตัณิหารันตุสเปตกินายะทิสายะป้านาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตัณิหารันตุสเปเหติมายะทิสายะป้านาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตัณิหารันตุสเปบริมายะทิสายะป้านาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตัณิหารันตุสเปบริมายะทิสายะป้านาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตัณิหารันตุสเปิมา ทิสายะปูตาเวลามยาปัจชานิคาสุขีตนาวิหารันตูสเปนปชิมายาทิสายะปูตาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตนามมหารันตูสเปนตุรายาทิศายะปูตาเวรามยาปัจชานิคาสุขีตนาวิหารันตูสเปนทกิีายาทิสายะปูตาเวรามยาปัชญานิคาสุขีตนาวมหารันตูสเปนวัติมายะอนุทิศายะปูตาเวรามยาป ยาปัญญาอิกาสุขีตะนำมปหารันตุสเปปชิมายะนุสิกสายะปูตาเวลาญาปัญญาอิกาสุขีตะนำมปหารันตุสเปปอุตลายะ อนุทิสายะปูตาเวลาบยาปชานีคาสุขีตนามเปหารันตุสเปตกินายะอนุทิสายะผูตาเวลาบยาปชานีคาสุขีตนามไปหารันตุสเปทีมายะทิศายะปูตาเวลาบยาปัชานีคาสุขีตนามเปหารันตุสเปอุปริมายะทิสายะปูตาเวลาบยาปชานีคาสุขีตนามไปหารันตุสเปปุชิมายะทิศายะปูคลาเวลาบยาปชานีคาสุขีธนามเปหารันตุสเปปุชิมายะทิศายะปู้ราเวลาบยาปชาณีฆาสุข สุขีนังไปหารันตูสเปทกินายะนิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีธนังไปหารันตูสเปบรธิมายะนิสัยยะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีธนังไปหารั่นตูสเปบริมายะนิสัยยะปุคลาเวลาบยาปชานิคาสุขีธนังไปหารันตูสเปตกินายะนิสัยยะปุขลาเวลามยาปชานิคาสุขีธนังไปหารันตูสเป เอ่ทิมายาทิสายยะปุคลาเวลามยาปัจชานิคาสุขีธรนมไปหารันตุสเปบปบุริมายาทิสายยะปุคลาเวลามยาปัจชา นิคาสุกีจะังไปหารันตุสเปปุคนิมายะทิสายะตัปภวปริยาปนาเวรามยปัชานิคาสุกีจะังไปหารันตุสเปยุปิมายะทิสายะตัปภวปริยาปนาเวรามยปัชานิคาสุกีตะังไปหารันตุสเปยุตระายะทิสายะตัปภวปริยาปนาเวรามยปัชานิคาสุกีตะนงไปหารันตุสเปยุตรมายะทิสายะตัปภวปริยาปนาเวรามยปชานิคาสุ

ปิมานุทิสายะตัปภวปริยาปนาเวลาบยาปชานิฆะสุขีตรนัไปหารันตุสเพตุลานุทิสายะตัปภวปริยาปนาเวลาบยาจชานิฆะสุขีตระนั่งไปหารันตุสเพติกกินายะนุทิสายะตัปภวปริยาปนาเวลาบยาปชานิฆะสุขีตรนัไปหารันตุสเปติมายะทิสายะตัปภวปริยาปนาเวลาบยาปชานิฆะสุขีตรนัเปหารันตุสเปิสภาวะปริมาาทิสายะอิทิโยเวลา ยาปัจจันิคาสุกีตะนำไปหารันตุสภามปจิมายาทิสายะอิทิโยอเวลามยาปัจจัยนิคาสุกีตะนำไปหารันตุสภามตลายาทิสายะอิทิโยอเวลามยาปัจจัยนิคาสุกีตะนำไปหารันตุสภามทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวลามยาปัจจัยนิคาสุกีตะนำไปหารันตุ สภาปชิมายัญทิสายะอิทิโยเวลาบยปชานิฆาสุขีธรรมิหารันตุสพะปชิมายั s ทิสายะอิทิโยเวลาบยปจานิฆาสุขีธรรมิหารันตุสพะตุรายัญทิสายะอิทิโยเวลาบยปจานิฆาสุขีธรรมิหารันตุสาทิายัิสายะอิทิโยเวลาบยปชานิฆาสุขีธรรมิหารันตุสาทิายัิสายะอิทิโยเวลาบยปจานิฆาสุขีธรรมิหารันตุสพปุริมายทิสายอิทิโยเวลาบยปชานิฆาสุขีธรรมิหารันตุสาปุริทิมายัิสาะ Kami rasa percahannya sangat suci ประชิมายะทิสายะปุร <im itar> ิสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีจะนัำไปหารันตุสเปอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีจะนัำไปหารันตุสเปทักกินายะทิสายะปุริสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีจะนัำไปหารันตุสเปประชิมายันทิสายะปุริสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีจะนัำไปหารันตุสเปอุตรายะนุทิสายะปุริสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีจะนัำไปหารันตุสเปทักกินายะนุทิสายะปุริสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีจะนัำไปหารันตุ สเพหิตมายาทิสายะปุริสสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพปุริมายาทิสายะปุริสสาเวลาบยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพปุรชิมายาทิสายะอริยาเวลาบยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพปัจติมายาทิสายะอริยาเวลาบยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลาบยาปัชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพทักกินายะทิสายะ อริยาเวลาญาปัชานิคาสุขิตัณมิหารันตุสเพปิปริมายะนุวิสายะอริยาเวลาญาปัชานิคาสุขิตัณมิหารันตุสัพเพปิปชิมายะนุวิสายะอริยาเวลาญาปัชานิคาสุขิตัณมิหารันตุสเพปิอุทนายานุวิสายะอริยาเวลาญาปัชานิคาสุขิตัณมิหารันตุสัพเพทกินายะอนุวิสายะอริยาเวลาญาปัชานิคาสุขิตัณมิหารันตุสัพเพธิมายะนิสายะอริยาเวลาญาปัชา อนิคาสุขีตนำไปหารันตุสเปเหติมายะทิสายะอริยาเวลายาปชานิคาสุขีตนำไปหารันตุสเปบริมายะทิสายะอริยาเวลายาปชานิคาสุขีตนำไปหารันตุสเปรัิมายะทิสัยยะอนาริยาเวลายาปชานิคาสุขีตนำไปหารันตุสเปปชิมายาทิสัยยะอนาริยาเวลายาปชะนิคาสุขีจะนำไปหารันตุสเปโรายาทิสัยยะอนาริยาเวลายาปชา อานิคาสุกีธรรมมิหารันตุสเปทคินายะทิสายะอนาริยาเวราบยาปชานิคาสุกีธรรมมิหารันตุสเปปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราบยาปชานิคาสุกีธรรมมิหารันตุสเปตุรายานิพสายะอลิยา อวรายาปจะนิคาสุขีตรมไปหาลันตูสเพทักินายันทิสายะอนาริยาเวรายาปจะนิคาสุขีตรมไปหาลันตูสเปทิมายะทิสายะอนาริยาเวรายาปชานิคาสุขีตรมไปหาลันตูสเปริมายะทิสายะอนาริยาวราบยาปจะนิคาสุขีตรมไปหาลันตูสเปบริมายะทิสายะเทวาเวราบยาปชะนิคาสุขีตมไปหาลันตูสเปบรัชมายะทิสายะเทวาเวราบยาปชะนิคารสุขีตรมไปหาลัน ตสเปทักินายาทิสายะเทวาเวลาบยาปชานิคาสุขิตนาไปหารันตูสเปยพระทมายานุวิสายะเทวาเวลาบยาปชานิคาสุขิตะนำไปหารันตูสเปปชิมายะนุพิสายาเทวาวเวลาบยาปชานิคาสุขีตะนำไปหารันตุ สเปย์ตรายานุสิษยาเทวาเวลาบยาปชานิคาสุขิตนามไปหารันตุสเปย์ทักขินายานุสิษยาเทวาเวลาบยาปชานิคาสุขิตนามไปหารันตุสเปย์เหติมายะทิสายะทิเอยาเวลาบยาปชานิคาสุขิตนามไปหารันตุสเปย์ปริมายะทิสายะเทวาเวลาบยาปชานิคาสุขิตนามไปหารันตุสเปย์ปริมายะทิสายะมนุสย์เวลาบยาปชานิคาสุขิตนามไปหารันตุสเปย์ปริมายะ ทิสายะมนุษสาเวลาบยาปัชานิกาสุขีตะนมไปหารันตุสเปตุรายะทิสายะมนุษสาเวลาบยาปัชานิกาสุขีตะนมไปหารันตุสเปตกินายะทิสายะมนุษสาเวลาบยาปัชานิกาสุขีตะนมไปหารันตุสเปปุรชิมายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาบยาปัชานิกาสุขีตะนมไปหารันตุสเปปชิมายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาบยาปัชานิกาสุขีตะนมไปหารันตุสเปตุรายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาบยาปัชานิกาสุขีตะนมไปหารันตุ สเปทกินายะนุทิสายะมนุษสาเวลาบยาปชาอานิฆาสุขีตนำไปหารันตูสเปทิมายะทิสายะมนุษสาเวลาบยาปชาอานิคาสุขีตานำไปหารันตูสเปตุริมายะทิสายะมนุษสาเวลาบยาปชาอานิคาสุขีตนำไปหารันถูสเป ุระบมายทนีสายะวินิปฏิกาเวลามยาปัะชานิคาสุขีตันำไปหารันตูสเปปชิมายาทิสายะวินิปติกาเวลามยาปัะชานิคาสุขีตันำไปหารันตูสเปตุรายาทิสายะวินิปติกาเวรามยาปัะชานิคาสุขีตันำไปหารันตูสเปตักกีนายาทิสายะวินิปติกาเวรามยาปัะชานิคาสุขีตันำไปหารันตูสเปปพระิมราชินิสายะวินิปดิกาเวลามยาประชานิคาสุขีตะนำไปหารันตูสเปปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวรามยาปัะชานิคาสุขีตะนำไปหารันตู สัพเพตุรายัตอนุทิสายะวินิปติกาเวลาบยาปชานีคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพตุรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาบยาปชานีคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาบยาปชานีคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะวินิปติกาเวลาบยาปชานีคาสุขีตะนำไปหารันตุสัพเพปบริมายะทิสายะวินิปติกา รบรามยาปชาณีคาสุกิตรามปิหารันตุอิเมหิตัสหะกฤหินทิสาพระ,าาน,ระานาเมจเตโตวิมติสเปสังสันตานวิปีมะนังวัเจตวะปีวะนายะปะคาตังวัเจตวะอนุปะคาเตนะสันตปังวัเจตวะอสันตาเปนะปริยัตานาวัเจตวะหาสาปะลิยาเทเนะบีเหสังวัเจตวะวิหา ยสัเพสตาเวลิโนองตุมาเวลิโนสุขิโนองตุมาทุกขิโนทุกขิตตาองตุมาทุกขิตตาอิเมหิออตหากาเลหิติสัเพสัตาเมตายาติเมตตังธรรมังเจตยาติติเจโตสัพพะยาปะทะปาริยุทธาเนหิมุจจาติติมิมุติเมตาเจโตมิมุติจาติเมตาเจโตมิมุติเมตธระมะวิหาระธรรานิสิตาบทที่สิบเก้าเทวตตาอุญญัติฉลถาทุกขปะตาจานิ ทุกขาพยาปตาจานนิพยาโสกปตาจานนิโสกโหติสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจะามเหหิสัพพตังปุญญสัพพะังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพทัศนปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายัสไยลังรักขันตุสัพพตาภาวนามิวะ ตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระรัตนตาปฏิกรณ์แตยังพระังอรหันตนันตเตชนาละขังพนมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนตาปฏิกรณ์แตยังพระังอรหันตนันตเตชนาละขังพนมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนตาปฏิกรณ์แตยังพระังอรหันตนันตเตชนาละขังพนมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนตาปฏิกรณ์แตยังพระังอรหันตนันตเตชนาละขังพนมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนตาปฏิกรณ์แตยังพระังอรหันตนันตเตชนาละขังพนมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตนตััังพา ปรัปปตัปปติกนันทยังพะนะอะระหันตนะตัตเตชินะลักขะณานิสัมพันนิสัพเพพุทธาปะรัปปตัปปติกนันทยังพะนะอะระหันตนะ สัจจะทิ่ฐานดุพ่าแห่งความเพียรและนิสสังแห่งการบูชา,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 ารหหพ,รพระนารายณ์ไต่เพืการตรัตติยายมนตรมนพระสุตะปริตรและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ก้นจับทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและาท,ทางธรรมขอถวายเทวดาทั้งหลายปบทนุโมทนาในการสวดสายยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อถึงนุโมทนาแล้วโปรดอภิญโกรณให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัวตถุมงคลทั้งหมดที่สามถึงตั้งขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตรจงสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถริศทุ รูปส <polarization. S 2> ่วนของพระพุทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอร้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาขอผลบุญนี้จงส่งผู้มีจิตสัตย์ตามรูปส่วนมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอปลอดจากพระภัยทั้งภวมผลจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสมเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนายสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสมบูร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณเจริญเจริญด้วยจะตรุดพิทขนผรมทนาุยกับอ้งสี่ 店長。I think so.